แม่มาแล้ว พิมรี่พายเคลียร์จบดราม่าติดไฟฟ้าชุมชนคลองเตย ซัดเน้นๆ พิมรี่พายแจงดราม่าติดไฟฟ้าชุมชนคลองเตย ลั่นขออนุญาตแล้ว ถ้าเขาไม่เอาเขาโยนทิ้งเอง ตอบกลับคนด่าอย่างเดียวไม่หาข้อมูล ซัดเน้นๆเสือก เสือกก็เสือกไม่สุดจากกรณีที่พิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง ได้ติดไฟฟ้าให้กับชาวบ้านในชุมชนคลองเตย โดยต่อมาก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าการติดไฟแบบนี้ได้ขออนุญาตเจ้าของพื้นที่หรือยัง โดยมีคนเข้ามาให้ข้อมูลว่าที่ดินบริเวณดังกล่าวเคยถูกการท่าเรือฟ้องขับไล่มาแล้ว ในอดีตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า และศาลก็มีคำสั่งรื้อถอนไปแล้ว แต่คนในพื้นที่ไม่ได้มีการย้ายออกพิมรี่พายทำแบบนี้เหมือนเป็นการสนับสนุนให้คนในชุมชนอยู่ในพื้นที่นานขึ้นหรือเปล่า ต่อมาผู้อำนวยการท่าเรือแห่งประเทศไทยออกมาระบุว่าพิมรี่พายได้มาขออนุญาตแล้ว ดังนั้นการติดไฟฟ้าจึงทำได้ไม่ผิดกฎหมายแต่อย่างใด และขอยืนยันว่าประเด็นเรื่องชาวบ้านบุกรุกพื้นที่ของท่าเรือ และฟ้องร้องไล่ที่กันอยู่นั้น ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง แต่มีการเชิญชวนให้ประชาชนให้เข้าไปพักในสถานที่ ซึ่งได้มีการจัดเตรียมไว้ให้ล่าสุดพิมรี่พายได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยระบุว่า หูอย่าให้ใครมาเป่า หัวอย่าให้ใครมาปั่น จมูกอย่าให้ใครมาจูง ใจอย่าให้ใครมาหลอก หลังจากนั้นเจ้าตัวได้ไลฟ์ชี้แจงเกี่ยวกับกรณีดราม่าที่เกิดขึ้น โดยระบุว่าเบื่อมากเพราะหนังมันเล่นวนซ้ำๆ ทำความดีโดยเอาเงินที่ขายของได้ไปช่วยเหลือสังคม ทำมาตลอด ก็มีคนว่าจับผิด ตั้งข้อสงสัย ก็ต้องมาพูดตลอด จนก็รู้สึกว่าเสียเวลาขายของ แต่ก็ทำได้เพราะหาเรื่องไปทำบุญเองกรณีชุมชนคลองเตยนั้น หรือดราม่าใดๆนั้น หากเกิดกรณีชาวเน็ตจวกยับขึ้นมา ทางทีมงานหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ต้องไปหาคำตอบมาให้ เพื่อให้สังคมและประเทศชาติดีขึ้น ยืนยันว่าหากใครเกิดปัญหาหรือสงสัย สามารถตั้งคำถามกับพิมพ์ได้ กรณีของพิมพ์ วอนแฟนคลับอย่าไปด่าคนที่สงสัย แต่อยากให้ช่วยหาคำตอบ ช่วยกันเพื่อไปชี้แจงย้อนกลับไปตอนพิมพ์มีความคิดจะทำคลิปเกี่ยวกับการทำความดีนั้น คิดว่าถ้าทำแล้วคนดูเยอะ ทำให้หลายคนได้มองว่าเน็ตไอดอลคนดังในอินเทอร์เน็ตสมัยนี้ไม่ได้แก้ผ้าโชว์กันแล้ว และหลายคลิปพ่อแม่ผู้ปกครองสามารถนำมาสอนลูกๆได้ แถมยังเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆอีกด้วย อยากให้คนที่ชื่นชอบว่าทำคลิปดี โปรดักชั่นสวยงาม หวังใจจะได้เป็นแบบนั้น เงินที่ได้มาไม่ใช่เงินผิดกฎหมาย ไม่เคยรับรีวิวเว็บพนัน เงินที่ได้มามีแต่เงินที่ขายของ ในส่วนที่ไปติดไฟที่ชุมชนคลองเตยนั้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชุมชนเท่านั้น มีประชากรประมาณ ห้าพัน คน ก่อนที่จะเข้าไปทำ พิมพ์ทำหนังสือขออนุญาตการท่าเรือแล้ว ส่วนเรื่องการฟ้องร้องเรียกคืนนั้น ขออนุญาตไม่ยุ่ง ไม่ใช่เรื่องที่จะไปโวยวายแทน เขามีการจัดการเรียบร้อย ซึ่งเขาจะสร้างอะไรให้ชุมชน หรือให้เงินเพื่อย้ายที่นั้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังทำอยู่ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือไม่เสือกในคลิปจะมีพนักงานที่ดูแลทรัพย์สินการท่าเรือลงมาช่วยและดูแลความเรียบร้อยให้ การที่ติดไฟตรงนั้นไม่ได้กินไฟของรัฐบาล และไม่ได้เชื่อมโยงกับค่าใช้จ่ายใดๆของใครเลย ถ้าสมมุติเขาฟ้องร้องกันเสร็จเรียบร้อย เขาก็แค่ย้ายออกไป ไฟของพิมพ์ เขาก็เอาไปหรือไม่เอาไป มันก็เป็นเรื่องของเขาย้ำถ้าเขาไม่เอาเขาโยนทิ้งเอง เผื่อใครจะไม่เข้าใจ พิมพ์ขออนุญาตพูดให้ชัด ในการบริจาคของพิมพ์นั้น พิมพ์แบ่งเงินจากการขายของของพิมพ์ทั้งหมด เพราะเคยจนมาก่อน เข้าใจดีว่าการมีพ่อแม่ฐานะยากจน อยู่ไปวันๆไม่มีการกำหนดอนาคต รอโชคชะตา ฟันฝ่าอุปสรรคนั้นเป็นอย่างไร ถ้าพิมพ์ไม่ได้เอาเงินบริจาคของคุณ หรือครอบครัวคุณไปให้กับตัวคุณ หรือบุพการีของคุณ แสดงว่าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริจาคครั้งนี้ กรุณาอย่าแสดงความคิดเห็นที่เป็นแง่ลบ หรือด่าทอด้วยคำรุนแรง เพราะคุณไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับการบริจาคครั้งนี้เลย ปลอเสือก เสือกก็เสือกไม่สุด เสือกครึ่งๆกลางๆ แล้วทำเป็นรู้ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก ดอทคอม